ดิ่งนรก 6 นาฬิกาตรง อุณหภูมิลดต่ำลง 8 องศาเซลเซียส อากาศโคตรหนาวอย่างนี้ผมซุกตัวใน blanket เนื้อหนาบนเตียงสนามของกระโจมหมายเลข 5 ซึ่งเป็นเต็นท์พิเศษจัดสำหรับนักบินรับจ้างประเภทซูเปอร์สตาร์โดยเฉพาะ มือระดับ fighter คือพวกเครื่องบินขับไล่โจมตีเท่านั้นจึงมีสิทธิ์ใช้ที่พักที่ว่านี้ ส่วนพวกขับเครื่องขนส่ง Caribou หรือ chopper จะมีที่พักต่างหากอีกแห่งหนึ่ง เสียงไซเรนหรือสัญญาณเตือนภัยดังเหมือนเสียงสัตว์ร้องก้องขึ้นในความเงียบของบรรยากาศตอนเช้าตรู่นั้น พวกผมเรียกมันว่าเสียงของ camel sound หรือเสียงอูฐดังสนั่น มันแผดออกมาหนักๆหลายครั้งติดกัน พอได้ยินเสียงนี้เท่านั้น ผมเผ่นพรวดเดียวลงจากเตียงสนามอันแสนสบาย เพราะเป็นที่รู้กันว่ามันคือสัญญาณเตือนภัย นักบินทุกคนที่ประจำอยู่ที่อินเดียนแดง station หรือฐานบินอินเดียนแดงนี้ต้องรีบไปที่เครื่อง ผมคว้าชุดนักบินมาสวม สีฟ้าแก่ปักรูปกะโหลกสีดำใน arm ตรงแผ่นอกข้างซ้าย รูดซิปควักเดี่ยวปิดถึงคอ เอื้อมมือไปกระชากเข็มขัดปืนพกจากพนักเก้าอี้หัวเตียง ที่ผมเอาเจ้าคอออโต้.45แบบคอมมานเดอร์แขวนไว้ก่อนเข้านอนคาดฉับเข้าที่เอว หยิบหมวกบินแหวกกระโจมออกมาครึ่งวิ่งครึ่งเดินไปยังหัวสนาม ซึ่งขณะนี้เสียงวอร์มเครื่องของT-28กำลังกระหึ่มลั่น ใบพัดหมุนติ้วหมดทั้ง3ลำประกอบเป็นหนึ่งหมู่บินของเรา ซึ่งมีผมเป็นหัวหน้าชุด หรือเรียกสโก้ว่าผู้บังคับฝูง เครื่องยนต์กำลังทำงานพร้อมให้ผมและลูกฝูงขึ้นสู่อากาศได้ในทันที มาอะไรกันโว้ยคิม ผมตะโกนถามนักบินชาวเกาหลีที่วิ่งหน้าตาตื่นออกมา ไอ้หมอนี่เข้ามาสังกัดหน่วยบินรับจ้างโดยทำ contract ที่หลังผมราว3 เดือนเห็นจะได้ ก่อนมาเคยเป็นนักบินขับไล่ไอพ่นกองทัพอากาศเกาหลี ยศเรืออากาศตรี แต่ทำไมต้องสมสารมาทำงานเสี่ยงชีวิตในป่าเมืองเราอย่างนี้ อย่าไปขุดคุยเบื้องหลังเพื่อนเลยครับ ที่ผมถามมันออกไปทุกครั้งที่เราจะออก mission หรือปฏิบัติการรบ ก็เพราะเราต้องรู้รายละเอียดล่วงหน้าเท่านั้นเอง การวางแผนยุทธการ เป้าหมายในการโจมตีเรารู้ล่วงหน้าอย่างถี่ถ้วน แต่ไม่เคยสักครั้งหนึ่งที่จะมีสัญญาณเตือนภัยมากวนเราอย่างนี้ ไอ้ชนิดเลขนักบินมาปุ๊บ mechanic สตาร์ทเครื่องรอไว้เลยไม่เคยมี คิมหันมาตอบผมดังๆ ไม่ทราบครับผู้ฝูง ต้องถามบารอนโน่นอยู่โน่น หมอชี้ไปทาง flight line ผมเห็นบารอนหรือผู้ควบคุมหอบินชาวฟิลิปปิโนยืนตระหง่านอยู่ โบกมือให้ผมพอดีเลยตรงเข้าหา หมอเอ่ยขึ้นก่อน ผู้ฝูงก้องหล้า พาเครื่องของ you กับลูกฝูงขึ้นเดี๋ยวนี้เลย เราได้รับรายงานจากฐานเรดาร์ว่ามีเครื่องบินข้าศึกบ่ายหัวมาทางนี้ ระยะห่าง 50 ไมล์ อีกไม่กี่นาทีมันก็ถึงฐานบินแล้วแน่นอน ถ้าหากมันไม่เปลี่ยนเส้นทางไปทางอื่นซะก่อน เท่านั้นผมเข้าใจทันที มันเป็น E-off คือการปฏิบัติการฉุกเฉิน ย่อจากภาษาฝรั่งที่เราใช้กันอยู่ เราจะต้องขึ้นบินสกัดกั้นโดยไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ไม่ต้องซักไซ้ไล่เลียงให้เสียเวลา หน้าที่ผมคือนำลูกฝูงบินขึ้นแล้วจวกกับมัน ไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องแบบใดของชาติใด ผมหมุนตัวกลับไปหาเจ้าม้าแก่โทรจาน T28 เพื่อนยากช่างเครื่องทอดบันไดเทียบที่นั่งนักบินอยู่แล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก้าวลงใน cockpit เลย ปกติแล้วT28 จะมี2ที่นั่งสำหรับนักบินและผู้ช่วยหรือพนักงานวิทยุ แต่ตั้งแต่ผมบินมาไม่เคยมีใครไปด้วยสักครั้งในเครื่องตัวนี้ ช่างเครื่องบินตามขึ้นมาช่วยรัดสาย harness และร่มชูชีพ พอเขาปีนลงดึงเอาบันไดออก ผมก็กด micro switch บังคับฝาครอบที่นั่งให้เลื่อนมาปิดด้วยระบบไฟฟ้า และบัดดลเสียงคำรามสนั่นของเครื่องยนต์ 1,240 แรงม้าของเจ้าT28 3ตัวที่ดังอยู่ก็พลันเงียบเสียงลง เพราะเสียงมันไม่อาจเล็ดลอดเข้ามาในห้องนักบินได้ เพราะที่นี่มีระบบป้องกัน Ultrasound มีเพียงเสียงแว่วๆเท่านั้น ผมกดสวิตช์ที่วิทยุติดกับหมวกบิน เรียกไปยังลูกฝูงที่มองเห็นแล้วว่าขึ้นไปอยู่บนเครื่องหมดแล้ว ซูถึงอาปาเช่และโทมาฮอคพร้อมหรือยังที่จะขึ้นบิน over ซูคือ call sign หรือรหัสเรียกขานประจำเครื่องผม ส่วนอาปาเช่กับโทมาฮอคคือ call sign ของลูกหมู่เราทั้งสองนั่นเอง เดาะใช้ชื่อเผ่าอินเดียนแดงเป็นรหัสซะอย่างนั้น ก็ฐานบินเรายังใช้ชื่อฐานบินอินเดียนแดง เพื่อให้เหมาะสมสถานการณ์ก็เลยต้องหา call sign ประจำฝูงให้มันเข้ากัน ซูจากอาปาเช่พร้อมแล้ว over ผมถามต่อไปยังโทมาฮอคที่ขับโดยนักบินสิงคโปร์ริชาร์ดฮุย เขาขับเครื่องหมายเลข 1003 ก็ได้รับคำตอบว่าพร้อมแล้วเช่นกัน ซูถึงอาปาเช่ซูถึงโทมาฮอค I จะบินนำอาปาเช่ตามโทมาฮอคคุมหลัง คอย cover ให้ I ด้วย เราจะบินขึ้นสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกเดี๋ยวนี้ Roger out ผมบอกยกเลิกการติดต่อชั่วคราว ตรวจดูแผงไจโรสโคปแล้วลงดูแผงควบคุม ไฟเขียวเรืองสว่างทุกแห่งที่มีหน้าปัด ยกหัวแม่มือชูขึ้นชี้ออกไปด้านนอกเป็นสัญญาณให้เจ้าหน้าที่บนสนามรู้ว่าผมจะบินขึ้นแล้ว ดึงสายเสียบ APU ออก เร่งเครื่องยนต์ไปที่ 30 นิ้วประหลอด ปล่อยเบรกเครื่องยนต์จนสุดกำลัง เข็มวัดปลุดขึ้นไปจนถึง 50 นิ้วประหลอด และT28 ก็วิ่งฉิวเต็มที่ไปตามทางวิ่งนั้น หัวมันเชิดผงาดขึ้นสู่ท้องฟ้าพริบตาเดียวมันก็ขึ้นไปลอยฟ้องเหมือนนก ผมก้มลงปรับความอัดกระบอกสูบมาที่ 40 นิ้วประหลอด เครื่องลอยสูงขึ้นมา 800 ฟิต เก็บล้อเรียบร้อย ผมหันมองดูด้านหลัง อาปาเช่กับโทมาฮอคลูกหมู่ผมอีก2ตัวก็กำลังบินตามขึ้นมา เอาละเราพร้อมแล้วที่จะฟาดกับผู้มาเยือน เจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ ซูถึงอาปาเช่ you บินมาเกาะปีกขวาของ I ไว้ over ผมวิทยุไปแล้วเหลียวดูอาปาเช่โครงปีกเห็นเป็นสัญญาณว่ารับทราบ เขาเร่ง speed ขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกัน ผมกดสวิตช์เรียกไปยังโทมาฮอคอีกครั้งหนึ่ง ริชาร์ดฮุยผู้ขับขี่ตอบรับทันที จนผมต้องสั่งย้ำ ซูถึงโทมาฮอคให้เข้ามาอยู่ในระยะห่างจากซู 200 ฟิต เพดานบิน 2,550 over การปรับระดับหมู่บินคงพากันพุ่งไปมั่วหมดบนท้องฟ้าโดยมีเครื่องของผมกับอาปาเช่บินคู่กันด้านหน้าและ T-28 โทมาฮอคคุ้มกันอยู่ด้านหลังบินอยู่ข้างบนผมพยายามกวาดสายตามองไปในท้องฟ้าอันเวิ้งว้างซึ่งขณะนี้แสงเงินแสงทองได้สาดสว่างไปทั่วแล้วเมฆเกล็ดทางทิศตะวันออกบางส่วนเป็นสีแดงระเรื่องามน่าดูแต่พวกผมก็ไม่มีสิทธิ์ดูลมชมวิวหรอกครับมันจะสวยงามสักแค่ไหนก็ตามทีกำลังคิดอยู่ว่าถ้าบินตรงไปอีก5 นาทีไม่พบอะไรก็ต้องตีวงเลี้ยวกลับมาที่ฐานแต่เสียงอาปาเช่ที่ดังมายังตื่นเต้นทำให้แผนนี้ต้องล้มไป อาปาเช่ถึงซูโบกี้อยู่ที่ 10 นาฬิกา 4 ตัว over ผมหันไปตามทิศทางที่เขาบอกทันที บ่ะนั่นไงหมู่บินของข้าศึกกำลังทื่อตรงเข้าหาในเพดานบินไม่สูงกว่าเราสักกี่ร้อยฟิตนักมันเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบใบพัดดักลาส A1 ที่อเมริกันทิ้งไว้ให้ยวนตอนไส้งอนแตกนั่นเองไม่มีเวลาจะพูดอะไรกันอีกแล้วผมดึงเครื่องพลิกตัวมาอยู่ในท่าตะแคงหัวแม่มือกดลงบนสวิตช์ปืนกลอากาศขนาด 12.7 มิลลิเมตรที่ติดตั้งไว้กลางปีกนอกวงใบพัดทั้งสองกระบอกเครื่องสะเทือนเล็กน้อยขณะหากกระสุนพลูออกไปเป็นสายผมดึงเครื่องควงพลิกพลิ้วผ่านมันทั้งหมู่บินไปเมื่อลูกปืนของพวกมันและของผมแหวกความว่างเปล่าของท้องฟ้าไปซะหมดผมดึงเครื่องเงยขึ้นอย่างแรงแล้วเบรกออกซ้ายตลบหลังมากะว่าคงมีพวกมันตัวใดตัวหนึ่งตกอยู่ในทางปืนบ้างแล้วมันก็จริงอย่างผมนึกสกายเรเดอร์ตัวหนึ่งยังไม่แยกออกจากแนวระดับที่มันบินอยู่ผมเร่งเครื่องเต็ม speed โจมตีแม้จะอยู่ต่ำกว่ามันแต่ก็เกาะหางแจอย่างนี้สนุกละครับหางตาผมชำเลืองดูลูกฝูงทั้งสองลำเห็นแต่อาปาเช่กำลังลาวีกับเครื่องบินข้าศึกอยู่ทางทิศใต้ผมกวดจีเข้าไปพอดึงเครื่องได้ระดับศูนย์เล็งตรงปืนแน่ก็หวดเข้าอีกครั้งเจอเขาอย่างจังหางมันหลุดกระเด็นควันสีดำพุ่งเป็นทางยาวผมไม่มัวมองดูมันอีกแล้วกดคันบังคับพาเครื่องไดฟ์เข้าหาอาปาเช่ที่กำลังโดนลุม2 ต่อ 1อยู่นั่นพอผมทื่อเข้าไปลำขวาพวกมันก็ซันโวเป็นประกายลูกไฟวิ่งเป็นหางผมเห็นอะไรบางอย่างปลิววับจากปลายปีกซ้ายของตัวเองเจอเขามั่งแล้วไอ้ก้องหล้าเอ๋ย แน่นอนชิ้นส่วนที่เห็นนั้นต้องหลุดออกมาจากเครื่องผมบริเวณปลายปีกแต่มันไม่สลักสำคัญอะไรนักหนาตราบใดที่เครื่องยังไม่มีการเสียหลักการทรงตัวยังยอดเยี่ยมแค่นั้นไม่เป็นไรผมตะแคงเครื่องทำมุมปลายปีก60องศาขนาดกดสวิตช์ปืนกลรัวดักหน้าดักลาส A1 ลำหนึ่งที่พุ่งหลบทางทิศ9นาฬิกาได้ผลเป็นบ้าเลยกระสุนชุดสุดท้ายหวดเข้าท่อนหัวมันใบพัดและแกนหมุนกระจุยผมแทบชัยโยให้ตัวเองด้วยความตื่นเต้นเครื่องนั้นปักหัวลงทันทีส่วนผมดึงเครื่องเชิดหัวเต็มที่เลี้ยวดูอาปาเช่อีกทีเขาพ้นจากสภาพในอันตรายแล้วเพราะไอ้คู่ปรปักษ์อีกลำก็กำลังพาเครื่องออกจากการต่อสู้ผมกวาดตาดูโทมาฮอคของเครื่องคิมนักบินเชื้อชาติเกาหลีที่กำลังพลวันอยู่กับเครื่องข้าศึกอีกตัวหนึ่งผมปล่อยให้เขาฉายเดี่ยวกันเพราะตอนนี้งานของผมคือล่าไอ้นักบินยวนที่กำลังพาเครื่องหนีออกไปยังหมดลายสิ้นเชิง ผมจะต้องให้บทเรียนกับไอ้พวกนี้อย่างสาสม การที่มันหันมาลูบคมหน่วยบินอินทรีของผมถึงรัง จะได้รับความเจ็บแสบอย่างไรบ้าง ผมจะยิงมันให้ร่วงหมดทุกลำ เรื่องกลับฐานไม่ต้องพูดถึงมัน แต่เพื่อความแน่ใจว่าลูกฝูงผมจัดการกับไอ้เครื่องสกายเรดเดอร์ของข้าศึกที่กำลังพันตูกับโทมาฮอคเรียบร้อยแน่ ผมกดสวิตช์เรียกอาปาเช่ที่ผมช่วยไว้จากการถูกลุม2 ต่อ 1เมื่อกี้นี้ อาปาเช่จากซู you เข้าไปช่วยโทมาฮอคอีกที เครื่องตัวนี้ปล่อยให้ I จัดการเอง over ซูจากอาปาเช่ will do Roger out ผมมองเขาเห็นโครงปีกเป็นเชิงรับทราบอีกครั้ง แล้วเบรกเครื่องวนออกขวาเข้าไปหาโทมาฮอคกับเครื่องข้าศึกที่กำลังต่อสู้กัน ผมเร่งเครื่องT28คู่ชีพคลั่งกระหึ่ม มันทะยานเต็มกำลัง 1,400 แรงม้าของมัน ครู่เดียว ผมก็จี้ไปข้างหลังเครื่องข้าศึกลำนั้นในแนวเดียวกันติดๆ 20 วินาทีผ่านไปแล้วด้วยสายตาที่กะดูระยะทาง ผมกะว่ามันขยับใกล้ไม่เท่าไหร่ มองดูทิวทัศน์ข้างล่าง ชักไม่ได้การ เพราะผมบินห่างรัศมีฐานบินเรามามากเกือบ 40 กิโลเมตรได้แล้วกระมัง เลยตัดสินใจรัวมันด้วยปืนกลโคนปีกทั้งสองข้าง ห่างแสนห่าง ถ้ากระสุนไปจังเข้าแค่ 2-3 นัดก็อาจร่วงได้เหมือนกัน ลูกปืน 12.7 มันเล็กอยู่เมื่อไหร่ เครื่องสะเทือนเล็กน้อยแต่การยิงของผมได้ผลในทางตรงกันข้าม คือไอ้เรื่องจะหวังให้ถูกไม่ต้องพูดกัน แต่ดักลาส A1 เครื่องนั้นกลับดึงตัวเองไต่ขึ้นทำมุมสูงออกซ้าย หมายความว่าเดี๋ยวได้สนุกกันแน่ เพราะนักบินมันตัดสินใจไม่หนีแล้ว การที่มันบินขึ้นลักษณะนั้น เพื่อหาทางอยู่ในมุมสูงเอาเปรียบผมตามหลักยุทธวิธีทางอากาศนั่นเอง ผมเลียริมฝีปากให้ตายเถอะครับ อย่างนี้ก็มันระเบิดแน่ โยกคันบังคับพาเครื่องไต่ขึ้นตามเข็มวัดความสูง พุ่งขึ้นไปที่ 3,200 มันผ่าน 3,300 3,500 3,700 ตามลำดับ การที่มันบินขึ้นสูงระดับนี้ เป็นการสะดวกกับผมที่จะไล่กับมันในระยะใกล้ถนัดมือยิ่งขึ้น เพราะการบินไต่ระดับผมทำได้แคบกว่ามันย่นระยะเวลาผิดกันไกล แต่แล้วผมก็เห็นฝีมือมันว่าไม่ใช่ขี้ไก่ นักบินยวนคนนั้นพาเครื่องตลบเอาหัวกลับลงล่างพลิกบินหงายท้องซะอย่างนั้น เอากับมันสิครับ ผมพบคู่ปรับที่มีฝีมือบ้าบินพอฟัดพอเหวี่ยงเข้าให้ มันพลิกท้องผมก็ม้วนตัวพลิกตาม ชักสนุกแล้ว เอ็งเล่นนอกตำราข้าก็ชอบสิสหาย ก็ม้วนตามกันไป ระยะทางใกล้กว่าเมื่อกี้ครึ่งต่อครึ่ง ผมกดสวิตช์ไฟฟ้าปืนกลอากาศอีกครั้ง คราวนี้ลูกปืนพุ่งเป็นทาง แพนหางของมันกับลำตัวท่อนท้ายเจอลูกปืนเข้าไปจะๆผมบีบระยะใกล้เข้าอีก เล็งหมายที่นั่งนักบินเป็นเป้าจากทางด้านหลัง แต่มันก็รวดเร็วดึงเครื่องวูบผะหลุดหายจากศูนย์เล็ง ผมเลียริมฝีปากด้วยความเสียดาย มันหลบไปไหน โน่นกำลังดิ่งทำเครื่องกลับลำควงสว่านลงหาพื้นที่ต่ำด้วยความรวดเร็ว เครื่องบินทุกลำถ้าพุ่งลงหาพื้นโลกคือผิวดิน แรง G หรือแรงถ่วงกราวิตี้ของโลกจะช่วย speed มันดียิ่งขึ้น บางคนว่าอย่างนั้นแต่จะจริงตามทฤษฎีหรือไม่ ผมก็ไม่ทะยานตามมันลงไป ไม่บ้าถึงกับควงสว่านแบบมันนอกจากพยายามดึงเครื่องออกขวาซ้ายเพื่อค้ำให้เป้าเข้ามาอยู่ในศูนย์เล็งทางปืนเหมาะสักแวบหนึ่ง แต่มันยังคงปักหัวลงไปไม่หยุดยั้งจนผมชักเอะใจ เหลือบดูหน้าปัดวัดความสูงตกลงต่ำถึง 1,200 ฟุต 800 ฟุตมันก็ยังดำดิ่งระยะนี้เป็นช่วงใจหายใจคว่ำเพราะมุดลงไปเรื่อยๆถ้าต่ำมากดึงเครื่องจากสภาพไดรฟ์กระทันหันไม่พ้นเดี๋ยวเหอะมีหวังดิ่งนรกแน่ เหงื่อมือผมเริ่มออกมาจนชุ่มขณะเครื่องต่ำลงไปอีกอย่างน่ากลัวไอ้นักบินคนนี้มันบ้าบิ่นขนาดนี้เชียวหรือ หรือว่าผมยิงมันเมื่อกี้ลูกกระสุนหลงไปเจาะขมองนักบินม่องไปแล้วคำถามพวกนี้อลวนขึ้นในสมองขณะเครื่องผมลงมาต่ำอีกอึดใจเดียวไอ้ลำน่าจะชนดินระเบิดแน่ผมไม่เอากับมันแล้วเย้ยมัจจุราชแบบนี้ไม่เล่นด้วยแล้วแต่มันก็แน่เหมือนกันไอ้เครื่องที่พุ่งลงหาดินนั้นเงยขึ้นอย่างรวดเร็วหัวเครื่องมันหวิดปะทะยอดไผ่ที่ขึ้นหนาทึบแถวนั้นผมถอนใจเฮือกอย่างโล่งอกเพราะผมเงยก่อนมันกำลังบินตามจี้เกาะหางมันไปด้วยเพดานบินที่สูงกว่าราวๆ80 ฟิตเท่านั้นเองมันวนออกซ้ายหายเข้าไปในหว่างกอไผ่สองกอปลายปีกข้างหนึ่งตัดยอดไผ่ขาดกระเด็นผมเร่งเครื่องจี้เข้าไปที28คำรามผ่านยอดไผ่ด้วยการบินแบบบ้าคลั่งของมันและผมที่จ้องตาแทบปะทุเพราะมันเล่นซ่อนหาเอาตามยอดไม้ผมคิดว่าขืนบินตามมันเดี๋ยวคงพลาดชนอะไรเข้าจนได้เพราะเราไม่ชำนาญภูมิประเทศแถบนี้คิดอีกทีพยายามหาทางดักมันพอดึงเครื่องเงยขึ้นสูงอีกครั้งก็เห็นมันทำอาการเบรกวนออกทางขวาผมรีบหักเลี้ยวเบรกพุ่งผ่านกอไผ่อีกสองกอละริ้วกะดักมันถ้ามันวนเข้าหาที่ที่ผมวางจุดไว้เป็นช่องก่ายเครื่องมันวนเข้าสู่ทางปืนพอดีเสียดายไม่ได้ติดจรวดมาสัก2 launcher ในวันนี้เพราะจรวดอะไรที่มีหมดตั้งแต่โจมตีเรือขนส่งตามลำน้ำโขงตั้งแต่4วันก่อน ผมกะเอาไว้ไม่มีผิดมันโผล่พรวดออกมาผมแยกเขี้ยวยิงฝันเมื่อเห็นว่ามันกำลังบินหันข้างให้มองเห็นทั้งลำตัวมันได้ถนัดเหมือนกำลังดูโทรทัศน์จอกว้าง24นิ้วยังไงอย่างนั้นเสร็จกูละมึงไอ้แก้วผมคำรามลั่นขณะกดสวิตช์ปืนประจำเครื่องอีกครั้งคราวนี้นิ่งนานกะเอาให้อยู่คามือลูกปืนวิ่งเป็นสายเข้าหามันม้วนตัวพลิกท้องพ้นทางปืนไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองก็กะว่าเข้าเป้าแน่นอนไงเสือกพลาดไปได้แปลกพิลึก เครื่องของผมยังคงทะยานผ่านไปผมเองเริ่มรู้ตัวจึงดึงคันบังคับเงยขึ้นกะให้หัวเชิดความสูงเข้าไว้ก่อนจะได้เปรียบสำหรับการสับประยุทธ์กลางเวหาแต่พริบตาต่อมาลำตัวข้างขวาของเครื่องก็สั่นกราวเหมือนใครเอาก้อนกรวดโตๆมาซัดเข้าเต็มกำมือแบบนี้ผมรู้ได้ทันทีว่าเจอเข้าแล้วไฟเขียวที่หน้าปัดน้ำมันเครื่องดับวูบอึดใจเดียวแสงสีส้มแลบมาทางใต้ที่นั่งทางซ้ายแล้วควันสีดำก็พุ่งโขมงเป็นทางยาวตายห่าผมเสร็จมันแน่นอนไม่รู้ลำนี้ย้อนรอยมาหวดเข้าให้เสียงเครื่องยนต์จามสะบัดสะบัด 4-5 ทีแล้วหยุดทำงานเอาดื้อๆหัวปักดิ่งลงผมแน่ใจแล้วว่าไม่มีทางแน่รีบกดสวิตช์กรอกเสียงลง Mayday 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 เป็นอันรู้กันว่าผมร่วงแน่รีบดึง safety pin ที่ล็อกฝาครอบออกรอช้าไม่ได้แล้วเพราะเครื่องมันอยู่ไม่สูงนักและกำลังปักหัวดิ่งลงไปอย่างน่ากลัวผมนึกถึงคุณพระคุณเจ้าพลางกระชากดีลิงเต็มแรงจรวดเปิดประทุนฝาครอบหลุดพร้อมกันนั้นผมถีบตัวเองลอยลิ้วออกพร้อมร่มชูชีพเคว้งคว้างอยู่ราว10 วินาทีร่างก็ลิ้วลงหาพื้นดินร่มกลางพลึบคราวนี้ผมรอดแน่ มองไปซ้ายมือข้างล่างไอ้ม้าศึกโทจานที28คู่ชีพควงจีลงหายอดไม้ที่ขึ้นหนาทึบเดี๋ยวเดียวก็เห็นกลุ่มควันสีดำพุ่งโขมงขึ้นมามันคงแหลกยับเป็นเศษเหล็กอยู่ข้างล่างเกมกันเองกับข้าไอ้ม้าแก่เอ๋ย ร่มพาผมลอยละลิ้วไปตามกระแสลมซึ่งค่อนข้างแรงพยายามแข่งข้อดึงสายไลเซอร์บังคับมันเท่าไหร่ก็ไม่ยักหมุนตามใจเพราะมันต้านลมไม่ไหวจนอ่อนใจผมปล่อยมันลอยฟ้องต่ำลงทุกทีแงนหน้าดูท้องฟ้าที่เป็นเวทีสัประยุทธ์ไม่เห็นร่องรอยเครื่องบินสักลำไม่ว่าของเราเองหรือเครื่องข้าศึกไอ้ระยำตอนนี้ใครจะมาช่วยลงในป่าอย่างนี้ดินแดนพวกมันซะด้วยเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่ๆไอ้ก้องหล้าเอ๋ย ผมตรงเตงอยู่ในอากาศอีกครู่เดียวก็ลอยละลิ้วลงหาพื้นดินพอก้มลงดูก็เสียวก้นวาบเพราะข้างล่างยอดไม้ทั้งนั้นถ้ามันทิ่มรูตูดมีหวังตายแบบแสบเสด็จกัดฟันเกร็งขาไว้คนเราถ้าถึงที่ไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีทางเลี่ยงแล้ว ร่างแหวกอากาศลงมาและลมเริ่มไม่กิน ร่างแหวกอากาศลงมาลมเริ่มไม่กินลมเสียงดังโครมเมื่อปลายฝ่าเท้าที่หุ้มด้วยไฟอิงบูททั้งสองข้างกระแทกยอดไม้จนเสียวปลาบไปทั้งขาผมคงทะลุผ่านพุ่มไม้ใบหนาของมันลงมาแต่แล้วไหล่และท่อนบนก็ถูกกระชากไว้สุดแรงห้อยต่องแต่งบนยอดไม้เพราะร่มติดอยู่กับกิ่งขนาดใหญ่ตายห่าสิครับแบบนี้ผมปลดสายร่มปุ๊บก็หล่นตุ๊บลงข้างล่างทันทีกะด้วยตาเปล่าๆระยะสูงจากตรงนี้ไปหาพื้นไม่หนี30 เมตรมันสูงพอที่ผมจะตายโหงแข้งขาหักป่นปี้ถ้าร่วงลงไป นึกสมเพชตัวเองกูหนอกูที่ไหนไม่หล่นลงมาเสือกหล่นโครมติดอยู่บนยอดไม้สูงริบลิ่วผมพยายามไม่เคลื่อนไหวตัวเองเพราะกลัวปุบปับร่มที่เกี่ยวข้างบนหลุดแล้วก็มองเห็นนรกข้างล่างแบมือหลาคอยต้อนรับเพราะตกลงไปเจอดินแน่ๆอดทนหน่อยใช้หัวคิดเอาว่าตัวเองจะหลุดลอยเอาตัวรอดจากที่นี่ได้อย่างไร จากนาทีเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็น 3-4 ชั่วโมงผมยังห้อยอยู่อย่างนั้นจนตัวชาหนึบไปหมดทั้งล่างท้องร้องจอกจอกล้วงกระเป๋าชุดบินหยิบเอาหมากฝรั่งมาเคี้ยวแก้กระหายไปพลางดูตะวันที่กำลังลอยช้าๆทำท่าเริ่มคล้อยไปทางทิศตะวันตก ผมหมดอาลัยตายอยากนึกว่าเมื่อหมดท่าเข้าจริงๆคงต้องตัดสินใจปลดสายร่มปล่อยตัวทิ้งลงไปเสี่ยงเอากระดูกกระเดี่ยวจะแหลกยับหรือว่าแค่แข้งขาหักมันไม่มีหนทางอื่นในที่สุดคงต้องยอมรับสภาพจะเป็นยังไงก็ช่างแม่งเดี๋ยวเดียวหูผมได้ยินเสียงแว่วเหมือนเครื่องบินกลางกระหึ่มใจชักดีขึ้นพวกผมคงออกลาดตระเวนค้นหาแน่ๆแล้วแต่มันบินอยู่ไกลลิบครู่เดียวก็เงียบเสียงบ้าเอ้ยผมอยากร้องไห้มันเสือกมาให้ตื่นเต้นทำไมถ้ามาแบบนี้อย่าบินมาดีกว่าไอ้พวกบ้าทั้งหลาย ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอีกหมากฝรั่งอันสุดท้ายเคี้ยวหยับๆอยู่ในปากผมชาหนึบไปหมดทั้งตัวเหน็บกินพอห้อยตองแต่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันแล้วมองไปข้างล่างมีแต่ป่ารกทึบอีกไม่ช้าตะวันคงลาโลกอย่างไม่ต้องสงสัยถอนใจเฮือกหลับตาเสียงหนึ่งแว่วเข้ามาจนต้องลืมตาตื่นถึงแม้มันจะเป็นเสียงหมาก็ช่างหึกครับ เสียงมันเห่าอยู่ทางซ้ายมือและดังใกล้เข้ามาเป็นเสียงเล็กๆแบบหมาธรรมดาทั่วไปผมขยับตัวก้มลงมองดูให้ถนัดถนัดเสียงสวบสาบเสียงหมาเงียบไปป่าข้างซ้ายต่ำลงคล้ายมีคนเดินบุกสวบสวบมาหมาโผล่ออกมาก่อนอีกครั้งเป็นหมาตัวเล็กๆขนสั้นเกลียนท่าทางปราดเปรียวผมนิ่งเงียบเพราะไม่รู้ว่าเจ้าของมันเป็นใครแน่ พอร่างคนที่บุกป่าตามมันออกมาโผล่พรวดจากพุ่มไม้ผมอ้าปากค้างจ้องดูด้วยความตื่นเต้นเพราะคนที่โผล่ตามหมาตัวเล็กนั่นมาเป็นผู้หญิงร่างค่อนข้างสูงผอมผมดำยาวประบ่าแต่คาดไว้ด้วยแผ่นหนังอันหนาเท่า3 นิ้วเห็นจะได้เสื้อกากีที่สวมเป็นแบบเสื้อผู้ชายมีรอยปะขาดวินมองเห็นได้ชัดเจนนุ่งกางเกงสีดำแบบพวกเวียดกงชอบใช้สวมรองเท้ายางในมือมีหน้าไม้ไหล่สะพายกระบอกลูกดอกคงเป็นลูกหน้าไม้นั่นเองเอวเหน็บฝักมีดที่ทำด้วยหวายเป็นมีดขนาดใหญ่ด้ามถนัดมือไหล่สะพายน้ำเต้าแห้งคงใช้บรรจุน้ำพอนึกถึงน้ำผมน้ำลายสอขึ้นมามองดูจนแน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้เข้าป่ามากับหมาเพียงตัวเดียวแน่ไม่มีคนอื่นแปลกปลอมอีกผมก็แหกปากลงไปเป็นภาษายวนทันทีเพราะเชื่อว่าบริเวณนี้ไม่มีพวกไหนอีกแล้วแก้วทั้งนั้น ช่วยด้วยช่วยผมด้วย หล่อนหันควับขึ้นมาพอเห็นหน้าถนัดแม่เจ้าโวยนี่ผมมาเจอนางไม้เข้าหรือเปล่านี่ใบหน้ายาวรีโหนกแก้มนูนสูงแต่ตากลมโตใสแป๋วสวยจริงๆพับผ่าเถอะมือหล่อนยกหน้าไม้ขึ้นประทับบ่าผมรีบตะโกนอย่าอย่ายิงช่วยผมด้วย แม่สาวถือหน้าไม้คนนั้นลดอาวุธโบราณลงไอหมาน้อยเห็นผมก็เห่าโครมขึ้นทันทีหล่อนจุปากปรามมันเบาๆแล้วป้องปากตะโกนขึ้นมา มาจากไหนเครื่องบินตกรู้ไหมเครื่องบินผมกระโดดร่มมาติดอยู่บนนี้แล้วทำไมช่วยหน่อยถามออกมาได้ผมละงงแล้วผมก็ชี้ที่ตัวผมเอง ช่วยหน่อยช่วยผมหน่อยสิช่วยเอาผมลงไปหน่อย หล่อนรีรออยู่อึดใจแล้วเดินมาที่ต้นไม้แหงนขึ้นมาดูพักหนึ่งแล้วเดินหายไปในป่าข้างๆหากแรกผมนึกในใจหล่อนคงเปิดไปซะแล้วแต่เสียงตัดไม้ดังอยู่ครู่ใหญ่แม่สาวชาวป่าโผล่มาใหม่คราวนี้หอบไม้ที่เสี้ยมเป็นลูกทอยมาเต็มสองช่วงแขนหล่อนสะพายหน้าไม้เข้ากับบ่าอย่างปราดเปรียวแล้วดึงขวานที่เหน็บไว้ข้างหลังตอกด้ามมันลงกับทอยปักติดต้นไม้ไต่เดี่ยขึ้นมาอย่างรวดเร็วผมมองดูหล่อนด้วยความนิยมอย่างจริงใจผู้หญิงอะไรเก่งเป็นบ้าหล่อนปีนขึ้นมาเกือบถึงระดับที่ผมห้อยตองแต่งแล้วดึงเชือกที่ห้อยกับเข็มขัดเป็นขดเล็กมามัดกับกิ่งไม้ที่หล่อนยืนอยู่เสร็จแล้วคว้างปลายเชือกมาให้ผมชี้มือพอได้เชือกผมก็รู้ว่ารอดแน่นอนผมรีบเอาปลายมันมามัดกับตัวท่อนเข็มขัดไว้ปลดสายร่มออกจากไหล่และหลังร่างผมก็หล่นวืดถ้าเชือกขาดก็เสร็จแต่มันเหนียวไม่ยักกะขาดผมแกว่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดียวก็ขยับตัวเองไปเหยียบกิ่งของมันได้แล้วค่อยๆสาวลงไปจนถึงกิ่งใหญ่ข้างล่างปีนลงไปตามลำต้นที่แม่สาวชาวป่าตอกทอยไว้รูดลงจนถึงข้างล่างแงนดูหล่อนที่ตามลงมาอย่างรวดเร็วหมาตัวนั้นกระดิกหางมันคงรู้กระมังว่าผมไม่เป็นพิษเป็นภัย หล่อนลงถึงดินแล้วเดินเข้ามาโอ้โหพอเข้าใกล้เพิ่งเห็นถนัดตาเดี๋ยวนี้เองเรือนร่างที่ดูผายผอมค่อนข้างสูงของหล่อนกลับมีโซ่ทรงตระหง่านอย่างไม่น่าเป็นไปได้ในเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลเก่าๆแขนยาวขาดปุปะทรงอกขนาดใหญ่ของหล่อนกระเพื่อมไหวพุงผงาดดันผ้าจนนูนออกมาแม่คุณเอ๋ยช่างล้นหลามผิดร่างกายส่วนอื่นซะจริงๆคุณชื่ออะไร บินคุณล่ะ ก้องหล้าคุณตกจากบนฟ้าเรือบินใช่ไหมผมพยักหน้ารับหล่อนสูงเกือบเท่าผมทีเดียวแม่นี่ท่าทางเป็นคนอยู่ป่าจริงๆถ้างั้นก็ดีหล่อนคงไม่สนใจว่าผมเป็นทหารชาติไหนหรอกแต่ต้องถามให้มันชัวร์ก่อน บ้านเธออยู่ไหนบิน หล่อนชี้มือไปทางภูเขาลิบๆนู่นอีกไกลผมไปด้วยได้ไหมหล่อนนิ่งอึ้งเม้มริมฝีปากชั่วครู่แล้วพยักหน้า ก็ได้ตามมาสิ ผมเดินตามหล่อนกับหมาตัวนั้นไป เข้ามาที่นี่ทำไมบินยิงกระรอกได้หรือเปล่าก็เจอคุณจะยิงได้ยังไงผมเกือบเคกกระบาลตัวเองเซ่อไปถามให้หล่อนย้อนเอาได้ บินอยู่กับใครที่บ้านผัว คำตอบสั้นๆคำเดียวเล่นเอาผมสะดุ้งสุดตัวตายห่ามีผัวแล้วเลยนี่นมโตอย่างนี้มีลูกแล้วหรือยังก็ไม่รู้มีผัวแล้ว ทำไมล่ะผัวเธอเป็นอะไรก็เป็นผู้ชายเหมือนคุณนี่แหละไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเขามีอาชีพอะไรอยู่บ้านเฉยๆอ้าว เกาไม่มีหน้าที่อะไรฉันหาเลี้ยงเขาเองขาเขาขาดข้างหนึ่งตอนไปรบที่เปกู ตายห่าผมมาเจอทหารผ่านศึกเวียดนามในดงดิบเข้าแล้วหรือนี่แบบนี้ก็เสด็จอีเก้งละสิขาที่กำลังก้าวออกไปเบรกเอาดื้อๆหล่อนคงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าผมจึงหันขวับมาเอ้าหยุดทำไมล่ะผมอึกอักกำลังนึกหาคำตอบแต่หล่อนพูดให้ใจชื้นเกาพาฉันมาหลบอยู่ในป่าเพราะเขาหนีทหารกองทัพปลดแอกเกาเป็นนายทหารพวกขวาพอไส้งอนแตกเราก็หนีทางเรือมาจนถึงที่นี่อ๋อโล่งอกไปที ผมพูดขึ้นดังๆจนหล่อนเอ่ยขึ้นอีกแล้วคุณล่ะเป็นทหารพวกปลดแอกหรือยังไงแต่เป็นเราก็ไม่กลัวหรอกนะคุณคนเดียวจะทำอะไรเราได้และฉันก็ช่วยชีวิตคุณแล้วคนยวนไม่ทำร้ายผู้มีบุญคุณจริงไหม หล่อนคงนึกว่าผมเชื้อชาติเดียวกับหล่อนบ่ะไอภาษาที่ผมพูดออกไปคงชัดแจ๋วใช้ได้หล่อนถึงได้เชื่อเอาดิบดีอย่างนั้น ผมไม่ได้เป็นทหารของใครหรอกผมเป็นนักบินพลเรือนรู้จักไหมคนขับเครื่องบินพาณิชย์หล่อนพยักหน้าฉันเคยได้ยินเดินเร็วๆหน่อยละกันเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ขนาดเดี่ยวของหล่อนก็เล่นเอาผมลิ้นห้อยพอเข้าเขตที่พักอาศัยเห็นต้นมะละกอขึ้นเป็นแถวน้อยหน่ากับสับปะรดปลูกอยู่ประปรายมองเห็นไก่คุ้ยเขี่ยอาหารและกระท่อมชั้นเดียวขนาดกว้างขวางพอสมควรตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเรากระท่อมนี้ฉันสร้างเอง หล่อนบอกอย่างภูมิใจพอเดินเข้าใกล้อีกนิดแม่สาวชาวป่าหน้าอกเบ้อเริ่มคนนี้ก็เรียกผัวหล่อนเสียงดัง เกาฉันพาแขกมาเยี่ยมบ้านเราคนหนึ่ง